สวัสดีครับ กลับมาสู่ซีรีส์แนวทางการเริ่มต้นสู่การเป็นนักเขียนบทละครและซีรีส์ฉบับครบสูตร และตอนนี้เราอยู่ที่ episode 3นะครับ เตรียมตัวอย่างไรสู่การเป็นนักเขียนบท และเตรียมบทอย่างไรให้พร้อมนำเสนอครับ มาถึงข้อที่ 3 แล้วหลายคนคงจะสงสัยไหมครับว่า ถ้าเรามีบทมีพล็อตมี scenario มี synopsis มี screenplay ทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้ว เราจะทำยังไงต่อไปในการที่จะทำให้คนหรือว่าผู้จัดหรือนักลงทุนต่างคนต่างมาสนใจในบทละครของเรา วันนี้เรามาหาคำตอบนั้นด้วยกันครับ สวัสดีครับ ผมฉิมนายเศรษฐวุฒิอินบุญ เป็นนักเขียนบทซีรีส์ครับ การันตีรางวัลจาก Thailand Kids Award สาขา นักเขียนบทละครซีรีส์ประจำปี 2024 ครับ ซึ่งผลงานที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Heroine กล้าทะเล Hit by Love Switch On Never Let Me Go 55 Never Too Late The Warp Effect Mama Gogo ซึ่งเนื้อหาใน episode 3 นี้นะครับ จะประกอบไปด้วยเทคนิคการแก้ไขให้ง่ายต่อการถ่ายทำ เมื่อสินค้าที่ต้องเข้ามา tie-in เราจะมีวิธีการรับมืออย่างไร การสร้างเรื่องย่อรายตอน Set up และ Pay off การสร้าง Pitch Deck การใช้เครื่องมือประกอบการเขียนบท การหานิยายหรือเรื่องที่น่าสนใจในการมา adaptation และการส่งเรื่องหรือนำเรื่องเข้าประกวดครับ และคอร์สนี้เหมาะสำหรับทุกคนที่มีบทหรือว่ามีเรื่องราวที่เราอยากนำเสนออยู่ในมือแล้ว และอยากจะรู้ว่า Pitch Deck ทำยังไง หรือว่าจะมีวิธีการไหนในการปรับปรุงพัฒนาบทให้ดีขึ้น ก็สามารถเรียนรู้ได้เช่นกันครับ เรียนคอร์สนี้แล้วนะครับ จะมั่นใจได้เลยว่าทุกคนจะสามารถต่อยอดการเขียนบทได้ นอกจากที่จะเขียนบทมาแล้วเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะ apply ให้เข้ากับการ tie-in สามารถปรับทอนลดเพิ่มได้ หรือว่าสามารถที่จะสร้าง pitch deck ของตัวเองได้ 1 ฉบับสำหรับใช้สำหรับขายงานได้จริง หรือสามารถใช้ ChatGPT หรือว่าเครื่องมืออื่นในการเข้ามาสร้างสรรค์งานเขียนบทของเราได้ด้วยเช่นกันครับ หลังจากที่ทุกคนได้เรียน episode 1 episode 2 มาแล้ว มั่นใจได้นะครับว่าทุกคนจะต้องมีบทหรือมีเรื่องเล่าที่อยากจะเล่าประมาณ 1 ไว้เบื้องต้นครับ เราจะใช้เรื่องนี้นะครับในการมาพัฒนาเนื้อหาเพื่อให้กลายเป็น pitch deck ที่สามารถใช้งานได้จริงครับ อุปกรณ์ที่จะต้องมีนะครับคือแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์แล้วก็โปรแกรมนะครับอย่าง Canvas หรือใดๆก็ตามหรือ PowerPoint นะครับที่ใช้ในการสร้าง Presentation นะครับแล้วก็ ChatGPT ครับผม และหากทุกคนพร้อมแล้วเราจะเข้าสู่ chapter แรกกันเลย นั่นคือเทคนิคการแก้ไขให้ง่ายต่อการถ่ายทำครับ